กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม SmileTv รายการที่สาระไม่ดีก็มีได้นะครับผมก็อยู่กับพิธีกรรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับใครครับผม
สวัสดีครับผมไอที่ไลฟ์มาจากรายการ Mine-Sky channel เรียกสั้นๆว่าทิวนะครับผม
อยู่ในเกม Unturned กันนะครับก็มาทำอะไรครับวันนี้
นะครับ วันนี้ก็ภารกิจเรื่อยเปื่อยสำหรับเกม Unturned นะครับผม
ใช่ มาหาเฉยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะหาหรือเปล่านะ
นะเราต้องตั้งชื่อว่าอะไรนะสุภาพบุรุษหัวควาย
วีรบุรุษมุขควายนะ
นะ ก็ยังไม่ได้เล่นมุกสักมุกเลยมันก็ไปซะแล้ว
ใช่ ก็ เคี้ยว
ว่า
เปล่า
โอ้ย เนาะ
ไม่ทันไรก็เรียนมุกซะแล้วเนี่ย
ไปไกลแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาภารกิจก็คือเรามาตามล่าหาฮักกันนะครับผมฮักนะฮะที่แปลว่ารักนะถุย ภาษาใต้มาเลยเนี่ย
ภาษาใต้ครับวรนิตแจ่มใสครับผมมา
นะครับผมถุย
ก็ อาจจะมีคำหยาบคายบ้างนิดนึงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมและพัก
รายการนี้ไม่บอกสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีหรือ พี่ Hart คือมีข่าวดีมาบอกครับ ฮักมัน
เชียวพี่ก็มีข่าวดีมาบอก
ฮักมันเกิดใช่ไหม
ใช่คือพี่หลุด
อุ้ย
เฮ้ยไม่ใช่หลุดดิไม่ใช่หลุด
ฮะ
คือเน็ตพี่มันไปแล้วเมื่อกี้
เอาอุ้ย อุ้ยฮักฮักอุ้ยฮักอุ้ยฮัก ฮักที่แปลว่ารักอ่ะไม่ใช่
อุ้ย แลมโบ้มาเองเลย
โอ้โหหัวเดี๋ยวเมื่อกี้หัวสะบัด หน้าสะบัด ใช้มีดเลย เดี๋ยวพี่ Hart รอหน่อย ลูกกระสุนหมด
เชียวตายแล้ว
ใครตาย
พัก
เอาละ เดี๋ยวลูกกระสุนหมดรอแป๊บนึง
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ HPD โอ้ no พี่ฮา
มีอยู่สองอันแล้วนะตอนนี้ฮะ
ร์ด
ตอนนี้เราอยู่สองอันแล้วครับ
เมื่อกี้ MRE ผม
ดูให้เต็มตาเลยครับ ดูให้เต็มตาเลยครับ
ทำเชลอ่านไม่รู้นะ
ของในกระเป๋าผม
ความ
ของในกระเป๋าผมนะครับดูให้เต็มตาเลยนะครับผมว่ามันมีอะไรมั่งส่วนมากก็มีแต่อาวุธนะครับผม
เดี๋ยวกัน ส่วนมากก็เอานี่ไปแดกครับ แล้ว
เฮ้ยไม่เอาอะไร
ป่าล้อเล่นอันนั้นส่
ส่วนชีก็เอานี่ไปกินส่วนชีก็เอานี่ไปกินได้ไหม
วนอะไร เอ้ยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกันเดี๋ยว reload ลูกกระสุนกัน
ใจเย็นใจเย็น
ลูกกระสุนหาย
แต่ทิวทำอะไรกับพี่ไว้นะฮะ เทสที่แล้วทำอะไรกับพี่ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้วหนีครับ
น่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะลืม แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
แอก
เสียงแบบจักรจี้โอเคนะผมก็นะฮะแล้ว
โอ้โห
เมื่อกี้
นั่นมึงยืนชักว่าวกันใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยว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  เฮ้ยพี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดซอมบี้ยาลานิก้ากันดูดิ
มาตุยกัน
โห
เราต้องขัดความสุขมัน
โห ไอพวกขัดความสุขเอ้ยเดี๋ยวมาใส่หัวเลยดิ
เราต้องขัดความสุขกัน มันนะฮะ
มันแล้วกำลังแหย่รู้เนี่ยพี่ฮาร์ดไปขัดมันอะ
ท่านผู้ชมนะ
มันกำลังแหย่รูเลยพี่ฮาร์ดไป
เที่ยวมาหาพี่อะไรดิ
อะไรเหรอ คิดว่าจะโง่เหรอ คิดว่าจะโง่เหรอ
โอ้โห รู้สึกกระซิบแต่ท่านผู้ชมก็ดีเลย
อะไร
ไงสุดท้ายก็ไม่โง่นะ
อะไรพี่ฮาร์ดที่ก็มีว่ะ
เฮ้ยยา นะ
ไปไปไปเดี๋ยวไปขี่รถแป๊บ
เดี๋ยวตามล่าเมืองเลยเฮ้ยเที่ยวพี่ขอ
อะไร ที่ไม่เชื่อสไตล์ที่ไม่เชื่อสไตล์การขับรถของพี่อะ
เดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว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 มีเลงหัว
ไป
นะครับผม
แหม
โอ้ยโอ้ย
ซอมบี้ เอาอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้นี่ทิวไม่ตาฝาดใช่ไหม
มาต่อกันนะครับผมนะ
อ่ะครับผม
ฮะ ก็ไปตามทางเรื่อยๆนะครับผมก็
เดี๋ยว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 นี่ตามทางเหรอเดี๋ยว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 นี่ตามทางเหรอ
ใช่ครับ
พี่ฮาร์ด
วิถีชีวิตของเราคืออย่างนี้ครับผม
โอ้โห โอ้โหมันสูตรอะไรของพี่เนี่ยเอาแล้วลงเลยอื้อหือแล้วดูมันลงเลย
เฮ้ยพี่มาสเตลไง
ทิ้งรถเลย
คือปืนนี้
ชาวล็อกเว้ย
Dragon Flag ใช่ไหม
ชาวล็อกเกอร์
ปืนที่พี่ถืออยู่ Dragon Flag ใช่ไหมแต่ในเกมอื่นมันเรียกว่า LMG กันนะ คืออะไร
ไม่รู้มันชื่อภาษามันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไง
คืออะไร ใช่ใช่
ที่เจอลูกสุนโคอ่ะมีเอาปะไม่เอากันแล้ว
อ้าวไม่ตายนี่ ไม่ตาย reload ครับ
หมายถึงใครไม่ตายเนี่ย
ชิวไม่ตาย
มันอยู่ไหน
ล้อเล่น
เหลงหัวมันเลย
ล้อเล่นโอ้โหเดี๋ยว
เฮดช็อต
อันหนึ่งเอากล้องสไนพี่ออกมาก่อน
แล้วก็ขอ สำหรับรายการ Mine-Sky Channel นะครับผมก็ขอแถลงความอะไรสำหรับรายการนี้หน่อยนะครับผมก็คือว่าคุณเฟิร์สเขาได้คือคุณเฟิร์สตอนนี้เขาอยู่ม.6 แล้วเขาต้องสอบที่จะเข้าชนพเพราะฉะนั้น สอบเข้าชนพคือสอบเข้าม.1 อะไรครับถ้าเกิดสอบเข้าไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่เล่นคอมเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องหยุดเล่นคอมไปทั้งหมด4 ปีนะ เราถึงจะได้เจอกับเขานะครับผมก็ต้อง
ง่ายๆก็คือ4 ปีได้พบกับเขานะฮะ
นะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเฟิร์สด้วยนะครับผมที่ เรา
RIP ให้เขาเลยครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่
<laughs> ตัวแต่
หน้าที่ คือพี่ฮาร์ด
ได้ชื่อคลิปละได้ชื่อคลิปเลยเนี่ย
อะไร
วีรบุรุษมุขควาย
มันได้ตั้งแต่นานแล้วนะ
ทิวพี่โดนเป็นทิว
ฮะ
เราเล่น
อ้าว
เขียนชื่อยาวพี่ต้องตุนยาวไปเยอะเลยนะตอนเนี้ยรู้สึกว่าทิวคิดอะไรไม่ดีกับพี่เยอะเลยนะ
ก็คือว่าเฟิร์สเขาก็ไปแล้วนะครับผมก็ต้องขอ
RIP ให้เขา
นั่นแหละครับไม่ใช่ครับ
สักหนึ่งวิ
ต้องขอไอ
เอาทิวโดพี่
ต้องขอลิฟเฟิร์สนะฮะเอาไม่ใช่เหมือนกัน
ทุยอย่าจิ้น
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเฟิร์สด้วยนะครับที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับผมถ้าเกิดกลับมาผมจะเปิดเดี๋ยวผมจะแสดงความในการ
ก็
ซื้อ Garry's Mod 3มาเล่น2ตัวเกมไปให้เฟิร์สด้วยอีก1ตัวเกมนะครับผม
เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะไปคิดอะไรกันดีเนี่ย
นะครับผมก็น่าอาจจะเป็นบล็อกเอทก็ได้นะฮะใครจะไปรู้
ใช่นะครับก็ อาจจะช่วงเปิดเทอมแล้วก็
อาจจะ
นานๆทีลงคลิปนะครับก็ครับ
อาจคือลงคลิปน่าจะอัพตอนวันวัดฉัตรมงคลนะครับผม
ทุย
ก็คือวันพุธนะครับผมถูกแล้วพี่มันถุยอะไรล่ะ
อ๋อเหรอ ก็คือของผมนะก็จะทำออกมาเรื่อยๆคือเปิดเทอมแล้วเนี่ยก็งานอะไรมันก็เยอะก็ นานๆทีหน่อยนะครับก็ สำหรับแต่ช่วงปิดเทอมเนี่ย ก็จะแบบอัพมาเรื่อยๆแบบถี่ๆกันเลยนะครับ ก็ แสดงไว้เท่านี้นะครับผม
แล้วเดี๋ยวนะพี่ ถี่นี่สีเหลืองไหม
ฮะ
ถี่นี่สีเหลืองไหม
คืออะไร
นั่นมันฉี่ เล่นเก่งแก้เองแล้วเนี่ย
ทิว
ว่า
เอาพี่ไปกิน
เอ้ยเดี๋ยวอะไร
<laughs>
ไอ้แค่อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้มันล่อซอมบี้นะเฮ้ย
ว้า ใช่ใช่มันก็สม
แล้วพี่ปาไปไม่ดูอะไรเลยเดี๋ยวพี่ stealth ของพี่อะ stealth ของพี่เอาดิ
ฮะสเต็ปของพี่ใช่ไหม
เออ stealth ของพี่อะ
จัดไปครับ สเต็ปของพี่
อ่ะไปตักกัน <laughs> โอ้ยเดี๋ยว
นี่คือวิธีรอด
มันมาใหญ่เลยพี่เอ้ย
ก็พี่ไม่ได้ใส่เก็บเสียงไง
ไม่ใส่แล้ว เมื่อกี้คือหยิบเมื่อกี้คือ
เฮ้ยโอ้ยกระตุยตูด
เมื่อกี้คือหยิบเมื่อกี้คือหยิบแลนเน็ตมาเต็มปาไปข้างหลังพี่แล้ว เอ้ยเดี๋ยว
มันไม่ดีนะทิวก็เริ่ม
เอ้ยนี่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 
กลางคืนแล้วก็ night vision กันเลยครับ
นี่นี่ เดี๋ยวพี่ Hart มานี่อันแคมป์อันแคมป์แคมป์แคมป์
ฮะ แคมอะไรอะ
นอนนอน
ลาสโลเหรอ พี่ save ไปแล้วเฮ้ย save ไม่ได้พี่
เอาเหรอ
save ไม่ได้
ก็กด ทางเถอะ
save ไม่ได้ save ไม่ได้
คือเกมนี้นี่สุดยอดคือเกมนี้สุดยอดมากครับกินไข่มันไม่ได้
นอนเตียงเดียว นอนเตียงเดียวกันไม่ได้
พี่ฮาร์ด คือไม่ใช่อะไรครับพี่ Hart ครับเกมคือเกมนี้อะไข่มันไม่ได้กินเป็นลูกนะครับมันกินเป็นแผงเลย
หันหลัง ดูครับมันกินทั้งแผงแล้วครับผมดูครับนี่
เนี่ย ดูดิ
กินทั้งแผง
โอ้
ก็
เฮ้ยนี่มันสเกล
ถ้า ฮะ
ไปเบสบอลนี่มันสเกลเนี่ย
ไม้สเปซบอล
เออสเกล
เที่ยว
ว่า อะไร เอ้ยเดี๋ยวเห็นสีเขียวนี่ว่าอันนี้
ตอนนี้พี่ใส่ night vision อยู่อะ
อ่ะไม่ได้ใส่เอาใส่เหมือนกันอ่ะใส่ละ
แหมดูหน้าตาฮะหล่อขึ้นเลยตอนใส่ night vision ทุย
อืมโคเป็นหัวเลยครับ
ดูครับดูผม
อันนี้ชีส
เป็นตำรวจนะครับนี่ก็เป็นทหารน้ำพรางตัวนะครับดูหน้าครับเหมือนตำรวจมากทำไมต้องใส่ผ้าคลุมดูทำไมถึงต้องใส่ผ้าคลุมเขาเต็มเลยครับ
อืม
แก่เลย คือเกมที่แม่ง random skin มาให้
ก็พี่ไม่ไปแสะพี่ไม่ไปแต่ง skin เองอะพี่
ก็คือเข้าใจว่าคือที่ มัน random ให้อะ
เอาแล้วพี่ไม่แต่งอะ
ขี้เกียจ
โอ้โห แค่ไปกดเลือกปั๊บปั๊บปั๊บอะไรถูกใจก็กดไปปั๊บปั๊บปั๊บแค่ก็เสร็จแล้วมันจะอะไรกันนักหนาเหรอ
เชียวซอมบี้มา
ไหน
ได้ยินเสียงเมื่อกี้
โอ้ยพี่ค่ะนี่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 ลงรถลงรถ
บ๊ายบายนะทิว
ไปฮะ หึ
ขอให้โชคดีกับการเก็บกวาดซอมบี้
ไม่ไม่ไม่
พี่ขอไป เก็บกวาดตำรวจกันแล้ว
พี่ไปคนเดียวเหอะ
ขอบุกความ
จ้า
เทียวทำอะไรเนี่ย
แค่เรียกซอมบี้ให้พี่เท่านั้นเอง
เทียวอย่าเพื่อนมาฝากพี่พี่ไม่ชอบแล้วเพื่อนอย่างเงี้ย
<laughs>
เพื่อนที่คอยทำร้ายกัน
ที่พี่เอาเพิ่มฝากทิวทิวยังไม่ว่าอะไรเลยนะ
<laughs> คือตอนเนี้ยในป้อมตำรวจหรือว่ามีอะไรทิว
มีอะไร
มีแต่ชุดคนคุกทั้งนั้นเลยคุกล้มรวยทุย
คุณ ก็
อย่าป่วนกันนะครับผม
คุ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ไว้ใส่ไว้ใต้ล่างดีกว่า
ก็บอกกันแล้วนะครับก็อาจจะมีเขาจะคล้ายกันบ้างนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
นะครับ คำศัพท์ตังหงิดคำศัพท์ตังหงิดประจำวันนี้คุก อะไรนะ
ล้มรวย
คุกล้มรวยนะครับผมแล้วจะถ่าย
โอ้ยตามกันมาเป็นฝูง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามกันมาเป็นหมู่คณะเลย เลี้ยงแถวครับเลี้ยงแถวได้ทุกคนได้ทุกคนลายเซ็นได้ทุกคนนะฮะ
ลายเซ็นเอาลายเซ็นเอาแจกลายเซ็น แจกลายเซ็นแจกลายเซ็นแจกลายเซ็น
ไป เราคิวเอาลายเซ็นด้วยเอาลายเซ็นด้วยลายเซ็นด้วย
แจกลายเซ็นแจกลายเซ็นอ่ะคนนี้อยากเอาลายเซ็นเหรอครับ
อะไร แจกลายเซ็นดูฮะลายเซ็นครับ
ลายเซ็นเอ้ยคนนี้อยากได้ลายเซ็นเปล่า
เราก็มา
ลายเซ็นไหมครับลายเซ็นครับผมบี้เป็น
วิจารณ์ลายเซ็นเขาก่อนฮะตรงนี้ก็เป็นสองลูกตรงนี้ก็เป็นอะไรยืดๆออกมานะฮะ
เอ้ยแต่ พี่ฮาร์ทแปลกๆนะพี่ Hart แปลกๆนะ คือพี่บี้เขามาเอาลายเซ็นผมทำไมอะแทนที่เขาจะแจกลายเซ็น
ทำไมอ่ะ เออ
เออ
นั่นดี พี่ก็ตามน้องเข้าไป <laughs> ไปนี่กันเฮ้ยมันเมืองนี้มีร้านขายปืน
มีดิพี่ไปแล้ว
ฮะ
พี่ไปแล้วไม่มีอะไรเลย
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
มีแต่
ไปเลยเหรอ
มีแต่ปืนโคอะ เอาปะ
ฮะโคล่า
มีแต่โคเอาปะ
คิว
ฮะ
แป๊บนึงนะ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้มึงรู้ตัวสักทีดิ
เดี๋ยวพี่ Hart ข้างหลัง จะคอยสนับสนุนแล้วกันนะ
คิวอย่าเพิ่ง
อะไรเหรอ
พี่พาเพื่อนมาฝาก
เดี๋ยว พี่ Hart ถอยมาหน่อยนี่
อย่าอย่าอย่า
อือหือไม่
โอ้ย
ตังหงิดอ่ะ โอ้ยตังหงิดเลย
ตอนนี้มันก็ไป
อือหือ อือ
เฝ้านี่
อือ อือ
ไปเฝ้าไอทิวแล้วฮะเอาระเบิดไปกิน
อืออือ อือตังหงิดตังหงิด กินแฟด ปิ้ว
ตูม
อ้าว
กระเด็น
แล้วไอที่ชิวปลาไปไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้ย
ระเบิดที่เหลืออยู่สองก้อนนะเรียกเป็นขี้เลย
เดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
ก้อน
purple
โค
ระเบิดม่วง โอ้โห โอ้เต็มหน้าเลย
ก็
เฮ้ยพี่ฮาร์ด
สถานที่ต่อไปนะครับแคมป์ล็อก
พี่ฮาร์ด พี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ด มาดูเทียนดิดูเทียน มันปักได้ไงไม่รู้
มานั่งดูเทียนกัน
ทำไมกด control ไม่ได้ กด control ไม่ได้ช่างมันเถอะ
ทำไม control ได้ทำไมอ่ะ
อ๋อ ลืมไปต้องกด Z
ไม่ใช่นี่
โอ้เจ็บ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 
แต่งนี้
เออ
มานั่งดูเทียน
แต่เอาหัวจุ่มมาเทียนเลยไม่ไหน
ไปเถอะ ทิว
ว่า
เมืองต่อไปมันล็อกว่ะ
ทำไมอะ
แคมป์ล็อก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ เล่น มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดแถมยังเจ็บอีกด้วย
โอ้ยเสียงแต่
จะปักทำไมเราใส่เฟือกแป๊บ
เฮ้ยขาหักเลยเหรอ
มาเปล่าเคมันไม่มียาอะไรแล้ว
ก็ทิวโดพี่สมุดเลยยาเนี่ยพี่ไม่เข็ด เอาไว้ฉีดตูด
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่แคมล็อกอ๋อล็อกที่แปลว่าหินอันเนี้ย
นี่
เดี๋ยวอันนี้มันหอพาคันนี่นะ
ขอสเต็กแรก สเต็กไม่จริงกันเนี่ย
เฮ้ย เกาเร็ว หอพาคัน
ฮะ
เกาเร็วหอประภาคัน
อ่ะเกา คิ้วคำนะพี่เกาให้
เกาเลย เดี๋ยวมาแป๊บ <laughs> ไม่ต้องเกาให้ถิวเลย ถิวจะหนีแป๊บนะฮะ
ก็บอกว่ายากนะครับก็เกมนี้ก็เป็น เกมฟรีนะครับผม
นะครับผมสามารถหาเล่นได้ตาม Steam Gaming หรือ
นะก็ไปหา ใช่ครับ
สนับสนุนให้คนไทยซื้อเกมฟรีเอ้ยทำไมใช่
เฮ้ยซื้อเกมแท้นะฮะ
พูดผิด นะครับผมแล้วก็ สนับสนุนให้คนเล่นเกมนี้ซื้อ Go ID Go ด้วยนะครับผม สนับสนุนคนสร้าง
ซึ่งพวกผมก็ยังไม่ซื้อหรอกนะฮะ
สนับสนุนคนสร้างนะครับผมซึ่งพวกผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมเดี๋ยวเตรียม
เพราะไม่มีตังค์นะฮะเก็บตังค์ไปซื้อเกมอื่นก็หมดนะฮะ
ดัก เตรียมดักหัวไป นะครับผมโถู
เก็บไปซื้อเกมอื่นก็หมดเลยฮะ
นะครับผม ผมก็เตรียม
ก็จะมีเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะขอเวลาพวกผมเก็บตังค์กันหน่อยนะครับก็
นะครับผมแต่ว่าก็เอามา cast ให้ดูอย่างเช่น Garry's Mod อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่เกมต่อไปเราจะ cast เลย Garry's Mod นะฮะก็ไปขอเก็บตังค์กันสักระยะหนึ่งนะครับผม
อือหือ นะ สักครู่ผมเพิ่งได้แค่ 110ผมเพิ่งได้แค่110
แหว
บาทเองเนี่ย
เออ คิวเรียกมากกว่าพี่อ่ะ
ฮะ
พี่เพิ่ง60 กว่าบาทเองใครเข้ากันลีน่าไปอีกแล้วเนี่ย บอสไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเอา
ไอ
มาต่อกันนะครับผมมา
นะครับผม หลังจากเมื่อกี้นะมีประชุมนิดเอ็มธุระนิดนึงนะครับผมก็นะฮะทันลุ
ไปไหนกันดี ไปไหนกันดี
วันนี้
นี่เลยเจอเป้าหมายไปแล้ว
อะไร
ไอ้เมืองที่มันมีท่าเรือ
ใครทักการีน่ามาดิ
ไปครับไป
มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดกัน
เมืองท่าเรือใช่ไหม
ใช่
L อะไรวะ AI เบทอย AI เบทอย
เอาเบทอน
เมืองอะไรเนี่ย
เอาเบตัน
ออบิตันออบิตัน
ใช่ใช่ คืออังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งกันนะครับผม
นะครับผม อ่านผิดไปทางไหนก็ขอประทานอภัยแล้วนี่จะพี่จะขับรถแบบ กำนันสไตล์หรือจะขับรถแบบคนบ้าสไตล์
นี่ยกล้อ
โอ้โห มีชนซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยดิฟไป
ดิฟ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 อะไร
มันไม่ดิฟไปพี่อ่ะ
โอ้โหดิฟดิฟ ซอมบี้ปิว
คือตอนเนี้ยพี่ปวดหัวกับอินฟราเรดมากว่ะเฮ้ยไม่ใช่อินฟราเรดดิ night vision
night vision นี่ไม่ใช่อินฟราเรดมันอีกอย่างหนึ่ง
คือติ
อินฟราเรดจะสี
ดแม่งมาจากไอ้นี่
อินฟราเรด
อะไรวะกล้องของไอ้เนี่ย
ไม่ใช่อินฟราเรดมันก็มีอินฟราเรดมันก็มีแต่เป็นสีขาว
อินฟราเรด ใช่ใช่ติดมาจากไอ้นี่ไอ้นั่นแหละ ติดมาติดปากใส่แว่นธรรมดาดีกว่า เนี่ยดูหล่อขึ้นเยอะเลย พอถอดไอ้นี่ผ้าไปปากคือแกเลย <coughs> แกเลยนะฮะ เฮ้ยทิว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เผื่อมันจะ spawn แล้วอ่ะ
อะไรอ๋อไททันนะ
มันน่าจะ spawn แล้ว
ไททันซอมบี้นะ
มัน อยู่ๆก็เรียกนะอยู่ๆก็เรียกไททันซอมบี้
นั่นไงมาแล้ว
ไป เดี๋ยวเพิ่งพี่ขอพี่ใส่ night vision
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทิวขอหยิบเขาเรียกว่า Dragon Flag มาก่อนเดี๋ยวทำไม
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ
ทิวติดอยู่ในรถอ้าช่วยด้วย มาเตรียม
เดี๋ยวกินแป๊บนึง นะฮะมาแล้ว
ฮะเมื่อกี้ก็ได้ยินว่ากินข้าวยังนะฮะเดี๋ยวแล้วพี่อาหารก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปกิน
อี คืนในพี่ก็ไปแล้วนะฮะ
โหย auto ทำไมเนี่ยเปลี่ยนเป็น semi ดิ
เอาเลย โอ้ยโทษ
โอ้ย ยิงพี่ทำไมเนี่ยยิงพี่ทำไมเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ได้เวลาแลมโบ้มาเองนะครับผม แลมโบ้มาเอง
เออเอาสักคนไหมสักคนไหมสักคนไหมโอ้โห โหดมากพี่ Hart โหโหดจังเลย โห night vision อีกแล้วเหรอ
Night vision ไอ้ศพซอมบี้เนี่ยออกไปดิ
อีกแล้ว <laughs> ตกซอมบี้มันควร อะไรเนี่ย red โคสโกปอันนี้เทเซเลเซอร์
แป๊บนะแป๊บนะ กิน
พี่ Hart มียาไหม พี่ Hart มียาปะ พี่ Hart มียาไหม
ก็ เดี๋ยว
ว่า
พี่คัดแป๊บนะเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวแป๊บนึง
ก็สำหรับ Unturned part แรกสำหรับสุภาพบุรุษมุขควายนะครับผมก็ขอ จบกันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ วันนี้ก็ขอ
ก็
มา
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากก็ subscribe นะครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรู้จักพวกผมมากขึ้นนะครับผมก็บ๊ายบายเลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ